ไม่ได้ออกไปไม่เอาไปออกไปแต่ว่าลืมเอาลงก็เลย เอากลับมาแล้วก็มาหั่นทำเป็นหน่อไม้ดองนะคะ ทุกคน แปรรูปไว้กินนานๆกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม <laughs> ว่าไปด้วยเสียงเพลงนะคะ กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม <laughs> ว่าไปด้วยเสียงเพลงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแว่นเนาะทำหน่อไม้ดองนี่มันก็กินได้เป็นปีนะทุกคนนะหน่อไม้จาก จริงๆแล้วมันก็กินบ่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกหน่อไม้ดองแต่ว่ามันก็ภูมิใจที่เรา มีปัญหาเนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูแลกายใจตัวเองนะคะทุกคนนะทำใจเราให้เป็นสุขนะทุกคนนะเราอยู่ที่ไหนเราก็มีความตกตั้งแต่ยังไม่4 โมงเย็น ฝนตกตามด้วยอะไรคะทุกคนอิ่มน้ำแบบเดินไปก็มันก็ดินก็จะเป็นนิ่มๆนะคะทุกคนนะก็อยู่ดีอยู่นะคะแล้วก็ มันอะทุกคนมันเขาแต่เป็นจุดสุดท้ายก็ต้องรอนานหน่อยก็พากันถามในไลน์กลุ่ม ไฟดับไหมไฟมาหรือยังถามกันสนั่นเลยนะคะทีนี้ก็รอก็ทำอะไรไม่ได้ก็คะก็ดูแลตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอากาศร้อนร่างกายเราปรับไม่ทันนะคะก็จะ ทุกคนนะทักทายกันสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะทุกคน วันพฤหัสเมื่อคืนนี้ฝนตกตั้งแต่เอาไปดูอยู่นะก็ ไม่ใช่เมื่อคืนตอนหัวค่ำที่มองเห็นน่ะก็ น้ำก็ค่อนข้างเยอะอันนี้ลงไปแล้วก็เหมือนว่าดินใกล้จะได้เก็บ เกี่ยวผลผลิตเต็มที่แล้วนะคะทุกคนนะวันนี้ป้าไก่ก็ มาทักทายมาพูดคุยกันนะคะทุกคนนะส่งกำลังใจส่งพลังบวกกันเหมือนเดิมแหละนะ ทำไว้นะคะเผื่อญาติพี่น้องมาจากอุบลก็ ไม่มีอะไรกินก็กินหน่อไม้ดองนี่แหละเอ้า นะคะทุกคนก็มาทักทายกันเช้าวันพฤหัส <coughs> ทุ่มครึ่งไฟถึงมาทุกคน <laughs> อยู่แบบอย่างนั้นแหละอยู่แบบมืดๆก็เอาไฟมาเปิดมันจะมีไฟนั่นน่ะไฟ เขาเรียกไฟ กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม <laughs> ว่าไปด้วยเสียงเพลงนะคะ กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม <laughs> ว่าไปด้วยเสียงเพลงนะคะสบอดีก็ ตื่นเช้ามาก็ลงไปสำรวจสวนนะคะก็ปรากฏว่าก็ยังอยู่ดี <laughs> ยังอยู่ดีเมื่อคืนนี้ตอนฝนตกก็เปิดหน้าต่าง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม <laughs> ว่าไปด้วยเสียงเพลงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เราจะเปลี่ยนแว่นบ่ายตกตั้งแต่ ยังไม่4 โมงเย็น ฝนตกตามด้วยอะไรคะทุกคนนะทักทายกันสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะทุกคน วันพฤหัสเมื่อคืนนี้ฝนตกตั้งแต่หลอดโซลาร์เซลล์ที่ มันชาร์จแบตได้ป้าไก่ก็จะมีไว้เวลาความสุขนะคะ ก็ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า เอาไปดูอยู่นะก็ ไม่ใช่เมื่อคืนตอนหัวค่ำที่ยังมองเห็นน่ะก็ น้ำก็ค่อนข้างเยอะอันนี้ลงไปแล้วก็เหมือนว่าดินบ่ายตกตั้งแต่ ยังไม่4 โมงเย็น ฝนตกตามด้วยอะไรคะทุกคน จบแบบเท่ๆเดินออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีกับอาเนาะทำหน่อไม้ดองนี่มันก็กินได้เป็นปีนะทุกคนนะหน่อไม้จาก จริงๆแล้วมันก็กินบ่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกหน่อไม้ดองแต่ว่ามันก็ภูมิใจที่เราคนตามด้วยไฟดับนานมากเพราะว่า เขา ดับมันมีปัญหาหลายจุดเขาก็ไล่ไล่ไล่มาแล้วจุดบ้านป้าไก่ สวัสดีค่ะทุกคน เราจะเปลี่ยนแว่นคนตามด้วยไฟดับนานมากเพราะว่า เขา ดับมันมีปัญหาหลายจุดเขาก็ไล่ไล่ไล่มาแล้วจุดบ้านป้าไก่เนาะทำหน่อไม้ดองนี่มันก็กินได้เป็นปีนะทุกคนนะหน่อไม้จาก จริงๆแล้วมันก็กินบ่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกหน่อไม้ดองแต่ว่ามันก็ภูมิใจที่เราคนตามด้วยไฟดับนานมากเพราะว่า เขา ดับมันมีปัญหาหลายจุดเขาก็ไล่ไล่ไล่มาแล้วจุดบ้านป้าไก่ กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม <laughs> ว่าไปด้วยเสียงเพลงนะคะเนาะทำหน่อไม้ดองนี่มันก็กินได้เป็นปีนะทุกคนนะหน่อไม้จาก จริงๆแล้วมันก็กินบ่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกหน่อไม้ดองแต่ว่ามันก็ภูมิใจที่เราอัศบดีก็ ตื่นเช้ามาก็ลงไปสำรวจสวนนะคะก็ปรากฏว่าก็ยังอยู่ดี <laughs> ยังอยู่ดีเมื่อคืนนี้ตอนฝนตกก็เปิดหน้าต่าง <coughs> ทุ่มครึ่งไฟถึงมาทุกคน <laughs> อยู่แบบอย่างนั้นแหละอยู่แบบมืดๆก็เอาไฟมาเปิดมันจะมีไฟนั่นน่ะไฟ ก็เรียกไฟเนาะทำหน่อไม้ดองนี่มันก็กินได้เป็นปีนะทุกคนนะหน่อไม้จาก จริงๆแล้วมันก็กินบ่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกหน่อไม้ดองแต่ว่ามันก็ภูมิใจที่เราหลอดโซลาร์เซลล์ที่ มันชาร์จแบตได้ป้าไก่ก็จะมีไว้เวลาเลยต้องมานั่งหั่นหน่อไม้เพราะว่า ลูกน้องเขาก็ตัดหน่อไม้มาเพิ่มวันนั้นป้าไก่ก็ตัดแล้วก็ตัดมาเพิ่มแล้วก็ปอกเปลือกให้แต่แรกก็ว่าจะ เอาไปให้เขาแล้วก็ <coughs> ทุ่มครึ่งไฟถึงมาทุกคน <laughs> อยู่แบบอย่างนั้นแหละอยู่แบบมืดๆ ก็เอาไฟมาเปิดมันจะมีไฟนั่นน่ะไฟ ก็เรียกไฟใกล้จะได้เก็บ เกี่ยวผลผลิตเต็มที่แล้วนะคะ ทุกคนนะวันนี้ป้าไก่ก็ มาทักทายมาพูดคุยกันนะคะ ทุกคนนะส่งกำลังใจส่งพลังบวกกันเหมือนเดิมแหละนะคะหลอดโซลาร์เซลล์ที่ มันชาร์จแบตได้ป้าไก่ก็จะมีไว้เวลา ทุกคนนะทักทายกันสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ ทุกคน วันพฤหัสเมื่อคืนนี้ฝนตกตั้งแต่ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแว่นใกล้จะได้เก็บ เกี่ยวผลผลิตเต็มที่แล้วนะคะ ทุกคนนะวันนี้ป้าไก่ก็ มาทักทายมาพูดคุยกันนะคะ ทุกคนนะส่งกำลังใจส่งพลังบวกกันเหมือนเดิมแหละนะ ทำไว้นะคะเผื่อญาติพี่น้องมาจากอุบลก็ ไม่มีอะไรกินก็กินหน่อไม้ดองนี่แหละเอ้า นะคะ ทุกคนก็มาทักทายกันเช้าวันพฤหัส <coughs> ทุ่มครึ่งไฟถึงมาทุกคน <laughs> อยู่แบบอย่างนั้นแหละอยู่แบบมืดๆก็เอาไฟมาเปิดมันจะมีไฟนั่นน่ะไฟ เขาเรียกไฟหลอดโซลาร์เซลล์ที่ มันชาร์จแบตได้ป้าไก่ก็จะมีไว้เวลา <laughs> จบแบบเท่ๆเดินออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีกับอาย กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม <laughs> ว่าไปด้วยเสียงเพลงนะความสุขนะคะ ก็ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า เนาะทำหน่อไม้ดองนี่มันก็กินได้เป็นปีนะทุกคนนะหน่อไม้จาก จริงๆแล้วมันก็กินบ่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกหน่อไม้ดองแต่ว่ามันก็ภูมิใจที่เราไปเป็นจุดสุดท้ายก็ต้องรอนานหน่อยก็พากันถามในไลน์กลุ่ม ไฟดับไหมไฟมาหรือยังถามกันสนั่นเลยนะคะทีนี้ก็รอก็ทำอะไรไม่ได้ก็เนาะทำหน่อไม้ดองนี่มันก็กินได้เป็นปีนะทุกคนนะหน่อไม้จาก จริงๆแล้วมันก็กินบ่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกหน่อไม้ดองแต่ว่ามันก็ภูมิใจที่เราบ่ายตกตั้งแต่ ยังไม่4 โมงเย็น ฝนตกตามด้วยอะไรคะทุกคนทอดยอดเขาเลื้อยออกมาเยอะแยะแบบ เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนนะอัศบดีก็ ตื่นเช้ามาก็ลงไปสำรวจสวนนะคะก็ปรากฏว่าก็ยังอยู่ดี <laughs> ยังอยู่ดีเมื่อคืนนี้ตอนฝนตกก็เปิดหน้าต่างทอดยอดเขาเลื้อยออกมาเยอะแยะแบบ เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนนะความสุขนะคะ ก็ขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า อัศบดีก็ ตื่นเช้ามาก็ลงไปสำรวจสวนนะคะก็ปรากฏว่าก็ยังอยู่ดี <laughs> ยังอยู่ดีเมื่อคืนนี้ตอนฝนตกก็เปิดหน้าต่างหลอดโซลาร์เซลล์ที่ มันชาร์จแบตได้ป้าไก่ก็จะมีไว้เวลาเอาไปดูอยู่นะก็ ไม่ใช่เมื่อคืนตอนหัวค่ำที่ยังมองเห็นน่ะก็ น้ำก็ค่อนข้างเยอะอันนี้ลงไปแล้วก็เหมือนว่าดินเนาะทำหน่อไม้ดองนี่มันก็กินได้เป็นปีนะทุกคนนะหน่อไม้จาก จริงๆแล้วมันก็กินบ่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอกหน่อไม้ดองแต่ว่ามันก็ภูมิใจที่เรา ไฟดับอะไรเงี้ยก็จะเอามาเปิด ในขณะที่เปิด ในขณะที่นั่งรอไฟมาคือมันทำอะไรบ้างก็เด็กเลย กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม <laughs> ว่าไปด้วยเสียงเพลงนะคะอิ่มน้ำแบบเดินไปก็มันก็ดินก็จะเป็นนิ่มๆนะคะทุกคนนะก็อยู่ดีอยู่นะคะแล้ว